ครับบริษัทสิทธิผลเซลล์นะครับสาขาพระรามสามนะครับผมสาธิตนะครับวันนี้มาส่งรถถึงจังหวัด ระยองนะครับพี่ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจนะฮะใช้บริการของมิตซูบิชิสิทธิผลเซลล์นะครับแถวนี้ก็มีมิตซูบิชินะพี่เนาะแต่ใช้บริการเราเพราะว่า
ระยองครับผม
อุปกรณ์ภายในตัวรถใส่ให้เต็มเลยนะครับโปรโมชั่นถือว่าคุ้มค่ามากๆครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวรถแป๊บหนึ่งนะพี่ นี่ฮะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับมีให้เลือกชมทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับก็ชุดไหนก็ได้นะครับแถมให้ครบๆแบบนี้นะฮะตัวของโลโก้คิ้วฝากระโปรงหน้านะครับเบ้ามือจับกันสาดอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ จิ๊บๆครับมาดูนี่ครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้จริงนะครับเห็นไหมฮะ แค่นั้นยังไม่พอครับ ประตูท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับยังมีตัวของ จอหน้าและจอกลางนะครับ Android Built-in ตรงรุ่นนะครับ นี่ฮะใช้งานได้จริงๆนะครับผม พร้อมกับจอหน้านะครับเก้านิ้วนะฮะ ด้านในครับประกอบไปด้วยพรมนะฮะ วี ไอ พี ห้า ดี นะครับผมใส่ให้ครบๆจบที่เรานะครับ ก็สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับผมสำหรับรุ่น จี ที นะฮะอุปกรณ์ครบๆแบบนี้ครับ โทรได้เลยครับศูนย์ แปด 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 เก้า หก เก้า เก้า แปด สองนะครับผมครีบฉลามก็มีให้นะครับ ใส่ให้ครบๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่มา
ขอบคุณครับ
ส่งมอบรถให้พี่ถึงที่ระยองเลยนะครับผมก็บริการให้ถึงบ้านเลยนะครับผมครับผมขับรถปลอดภัยขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ